นะก็สำหรับทีมเรานะลิเวอร์พูลนะสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เออผมว่าเนี่ย มันน่าจะมาจากแนวทางนโยบายการบริหารของเจ้าของทีมเลยแหละนะ จอร์จ ดับเบิลยู เฮนรี่หรือ เอฟ เอช จี เนี่ยกรุ๊ปนะฮะที่บริหารทีมของเราเนี่ย จนสามารถที่ ไม่ต้องไปอยู่ในข่ายเนาะในการที่จะถูกตรวจสอบเรื่องการเงินนะครับก็แสดงว่ามีผลกำไรนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่พรีเมียร์ลีกเขากำหนด นะครับก็เลยไม่ต้องโดนตรวจสอบหรือโดนตรวจสอบแล้วก็สามารถจะหลุดได้สบายนะครับทีนี้ไอแนวทางการบริหารของ เอฟ เอช จี เนี่ยตั้งแต่เขาเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับ จะเห็นว่าช่วงแรกๆเนี่ยสโมสรเราก็ยังไม่ได้มีผลงานที่ดีมากเนาะในการ สู้ศึกพรีเมียร์ลีกหรือการเล่นบอลถ้วยต่างๆนะครับ เวลาส่วนมากของ เอฟ เอช จี ในช่วงสักสามปีแรกเนี่ยครับที่เขาใช้ก็คือการสะสางเนาะ หนี้นะครับของสโมสรที่มันเกิดจากไอ้เจ้า จอร์จยิลเลตและก็ทอมฮิกนะครับเจ้าของคนเก่าเนี่ยมาสูบเลือดสูบเนื้อจาก สโมสรเราไปเนาะแล้วก็ ทิ้งหนี้มหาศาลไว้ให้นะครับเขาก็มาปรับโครงสร้างนะฮะในการดำเนินการให้มันเป็น professional มากขึ้นนะครับมีระบบระเบียบ มีการดำเนินงานที่ชัดเจนเนาะในทุกภาคส่วนนะครับทั้งนอกสนามเองและก็ในสนามเองนะครับจากที่ เกือบจะล้มละลายเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาสักสามปีเนี่ยพลิกฟื้นมาให้มีผลกำไรนะครับแล้วก็ ค่อยมาใส่รายละเอียดนะครับในการ ซื้อตัวผู้เล่นหรือแนวทางในการทำทีมฟุตบอลนะครับส่วนหนึ่งเองเนี่ย จอร์จ ดับเบิลยู จอร์จ ดับเบิลยู เฮนรี่เนี่ยจะบอกจอร์จ ดับเบิลยู บูธทีเลยนะครับเขาใช้หลักในการบริหารงานเนี่ย สำหรับธุรกิจกีฬาเนาะ มันมีอยู่ อยู่คำหนึ่งที่เขาได้ยินบ่อยๆก็คือ money ball นะครับ money ball เนี่ยเป็นเป็นหลักบริหารที่เขาใช้กับ ทีมเบสบอลของเขาเองเนาะในสหรัฐอเมริกาคือ Boston Red Sox นะครับ ในการบริหารที่จะซื้อตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ใช่จากชื่อเสียงนะครับหรือ ความเป็นสตาร์หรือความนิยมชมชอบนะครับจาก สื่อหรือว่าจาก คนดูแฟนคลับของทีมนะครับแต่เขาจะใช้ทีมวิเคราะห์นะครับถึง สถิติต่างๆนะ คุณลักษณะ ประโยชน์แล้วก็จุดเด่นจุดด้อยของผู้เล่นคนนั้นนะครับว่าเหมาะสมกับตำแหน่งที่เขาต้องการหรือเปล่าในทีมทีมกีฬานั้นๆนะครับก็เนี่ยนะครับมันจะเป็น วิธีที่เขาใช้ในการต่อสู้เนาะกับทีมใหญ่ๆที่มีเงินถุงเงินถังนะครับในการซื้อตัวผู้เล่นเก่งๆแพงๆเข้าทีมนะครับก็มันก็ส่งผลให้ทีมเขาเป็นเป็นแชมป์ในหลายสมัยนะครับแล้วก็ มันเป็นวิธีการที่หนึ่งเลยเนี่ยได้ตัวผู้เล่นนะครับได้นักกีฬาที่แก้ปัญหาได้ตรงจุดว่าอย่างนั้นเถอะนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าเขาจะซื้อตัวผู้เล่นเนี่ยที่มีสถิติ นะที่ดีที่ตรงกับตำแหน่งที่ต้องการและในราคาที่เหมาะสมนะครับ จะไม่ถูก ตลาดเนี่ยโกงจนเวอร์นะครับถ้าโกงไปเขาก็ไม่เอานะครับเขาก็จะพิจารณาตัวเลือกรองๆมาอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาเอามาใช้กับ ทีมของเรานะก็ ถือว่าเป็นการบริหารงานที่ ที่ดีนะครับ แรกๆเนี่ยเออโดยโดยตัวส่วนส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบนะครับมันเป็นอัตลักษณ์ของทีมลิเวอร์พูลเลยที่เราจะ มีผู้เล่นที่ไม่ใช่ระดับซูเปอร์สตาร์นะไม่เหมือนกับแมนซิตี้หรือเชลซีในยุคก่อนๆนะครับที่เขาซื้อตัว ดังๆมาเพื่อซื้อความสำเร็จนะครับ อันนั้นมันก็ดีถามว่าดีไหมได้แชมป์ดีนะครับก็ก็ก็ดีนะครับเพราะมีแชมป์ จากการเล่นของผู้เล่นที่เก่งๆเหล่านั้นนะครับแต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเรา ดูให้ดีมันจะดูมีเสน่ห์นะสำหรับตัวผมเองมองว่าทีมลิเวอร์พูลเราเป็นทีมที่มีเสน่ห์นะครับในการเล่นนำผู้เล่นที่ไม่ใช่ระดับดาวดังเนี่ยนะครับเข้ามาปลุกมาปั้นแล้วก็ระบบทีมเนี่ย นะครับ แล้วไปต่อสู้ต่อกรกับทีมเงินถุงเงินถังเหล่านั้นนะครับ จนจนเป็นทีมในปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยหลายๆยุคหลายสมัยโดยเฉพาะในสมัยของเจอร์เกนคล็อปนะครับอันนี้ ตัว เอฟ เอส จี เองก็คัดเลือก ผู้จัดการทีมนะจากการใช้สถิติในการวิเคราะห์เหมือนกันนะครับก็ มันค่อนลงลงล็อกลงตัวเนาะสำหรับเจอร์เกนคล็อปเข้ามานะครับก็ ก็จะเห็นนะครับไอการซื้อตัวต่างๆเนี่ยที่ประสบความสำเร็จนะ ผมถือว่าส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จนะอย่างคูตินโญ่เองตอนนั้นก็ไม่ได้ดังมากนะครับคูตินโญ่นะครับเราซื้อมา พวกฟานไดนะครับถึงจะสถิติแพงแต่ก็ เราก็เทียวไร้เทียวขื่อนะครับถ้าไม่ได้ฟานไดก็ไม่เอานะเจอร์เก้นคล็อปบอกถึงจะแพงแต่ก็ล็อกตัวนี้ไว้นะใช้เวลาหลายหลายปีนะก่อนจะตามตัวซื้อฟานไดมาได้นะอย่างซาร่าเฟอร์มิโนเองหรือที่เห็นชัดๆนี่คือโรเบอร์สันนะครับโรเบอร์สันนี่โอ้โหซื้อมาถูกมากเลยจากฮาร์ซิตี้ทีมตกชั้นนะครับแต่เล่นตอนนี้เป็นตำนานสโมสรไปละเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกในช่วงเวลาหนึ่งเลยนะครับก็อันนี้แหละครับที่ทำให้ทีมของเราเนาะรอดพ้นจาก การตรวจสอบด้านการเงินนะครับมีบัญชีเป็นตัวเขียวมาตลอดนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องมา ดิ้นรนเหมือนทีมอื่นๆนะตอนนี้ผลกรรมก็กำลังเริ่มตอบสนองแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้เองหรือเชลซีเองแต่ว่าเขาก็ยังมี ต้องตรวจสอบกันต่อไปนะว่าว่าจะมีบทลงโทษอย่างไรนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ ผมว่าสำหรับตัวผมเองประสบความสำเร็จนะกับการบริหารงานของลิเวอร์พูลของเรานะครับ เพราะว่า เคย เป็นแฟนมีช่วงหนึ่งนะที่เขาซื้อตัวแต่แบบซื้อยากมากเลยนะครับ กว่าจะซื้อตัวผู้เล่นได้ตัวหนึ่งเนี่ยเขาต้องพิจารณาความเหมาะสมราคาที่เหมาะสม แล้วก็ต้องบางครั้งก็ต้องปล่อยตัวนะครับ เพื่อ save ค่าใช้จ่ายของสโมสรเนี่ยออกไปนะครับ ถึงจะได้ซื้อตัวนั้นมา ก็สุดท้ายตอนนั้นเราด่าเขาไว้เยอะนะ แต่สุดท้ายมันก็แสดงผลดีให้เราเห็นนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นประโยชน์กับทีมเรานะครับ ก็อันนี้แหละนะครับ แนวทางบริหารก็อยากจะให้เป็นอย่างนี้ไปนี่แหละ แต่สำคัญนี่ต้องมีเจอเก้นคล็อปอยู่ครับ ถ้าเจอเก้นคล็อปอยู่ผมว่าทีมเรายังไปได้อีกไกลเป็นทศวรรษเลยนะครับ